ครับ คนวันพฤหัสคนพฤหัสได้ไพ่4เหรียญนะ4เหรียญแล้วก็ Tower โอ้ มีเรื่องเสียเงินนะคนพฤหัสนะเสียเงินฉุกเฉินนะฮะนะครับเขาเรียกว่า คิดว่าจะประหยัดแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่ประหยัดหรือคิดว่าจะประหยัดแล้วแต่ก็มีเรื่องที่จะต้องทำให้เสียเงินนะครับต้องระวังนิดนึงระบบลำไส้ระบบขับถ่ายที่เคยดีอยู่ของคนวันพฤหัสนะฮะ ก็จะมีปัญหานะครับจะมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะครับทานผลไม้เยอะๆแล้วกันความรักของคนโสดวันพฤหัสจะพบคนถูกใจอันนี้ค่อนข้างแน่นอน พบแบบไม่คิดว่าจะพบด้วย ไม่ตั้งใจว่าจะรักจะชอบอะไรประมาณนั้นนะครับ ความรักของคนที่โสดนะสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับอย่านอกใจแล้วกันอย่านอกใจคนอื่นนะครับหรืออีกในหนึ่งถ้าบอกว่าถ้ามีความรักอยู่แล้วก็คิดที่จะทำอะไรร่วมกัน นะครับคุณจะได้ของขวัญจากคนรักด้วยนะครับเลขถูกโฉลกเลขเด่นๆ Tower เนี่ยดาวอังคารเนี่ยมาประกบกับไพ่สี่เหรียญเนี่ย นะมันมองดูเหมือนจะไม่มีโชคนะคนวันพฤหัสนะ แต่ถ้าเกิดว่าวันที่หวยออกเนี่ยคุณสงบเสงี่ยมเจียมตัว ตื่นเช้ามาก็สวดมนต์ซะหน่อยไม่ด่าใครไม่ว่าใครนะครับผมว่ามีจังหวะดีๆนะมีจังหวะดีๆที่คุณอาจจะได้โชคอะไรฟุกๆถ้าไม่ใช่ ลอตเตอรี่หรือหวยก็จะเป็นของฝากของขวัญนะเลข416แจ๋วถูกโฉลกมากสำหรับคนวันพฤหัสนะ416ต่อไปครับ